สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ตามต่อคลิปที่ 2 ฝันต่องวดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความฝันที่นางแมนำมาฝากเลยค่ะ ขออนุญาตและขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล เจ้าของความฝันนะคะ สมาชิกท่านแรกเลยค่ะ ผู้หญิงท่านฝันในคืนวันที่ 17 ฝันได้ลงเรือสำราญลำใหญ่ เลขที่นั่งที่ท่านเห็น 1116 และในฝันท่านก็เห็นเขาเขียนวันที่ 22/12 ด้วย สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันคืนวันที่ 17 ฝันว่าผูกเชือกเป็นตัวเลข 7 และเลข 6 และข้างล่างท่านเห็นเป็นตัวเลข 076 ฝันต่อมาค่ะ ท่านผู้ชายฝันคืนวันที่ 17 ผมฝันเห็นตัวเลขสีแดงในกระดาษครับ มองครั้งแรกเห็นเป็น 270 แต่ว่าพอผมหันกลับมามองอีกครั้งให้ชัดๆ ตัวเลขก็หายไปแล้วครับ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านผู้ชายฝันในคืนวันที่ 17 ผมฝันเห็นตัวเลข 037 แต่ว่าตัวเลข 0 ไม่ค่อยชัดนะครับ ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันในคืนวันที่ 17 ฝันว่าเดินตลาดไปซื้อกับข้าว แล้วพอกลับมารถก็หายไป แต่ว่ากุญแจยังอยู่ในมือของท่านผู้ฝันเลย ทะเบียนรถที่หายไปคือ 2077 สมาชิกท่านต่อมานะคะ ฝันในคืนวันที่ 17 ผู้หญิงท่านฝันว่าคุณแม่โดนยิงเสียชีวิตในบ้าน อยู่ที่บ้านเลขที่ 58/9 คุณแม่เกิดเมื่อ พ.ศ. 2511 ท่านเสียเมื่อตอนอายุ 54 ย่าง 55 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันในคืนวันที่ 17 ฝันว่าถูกลอตเตอรี่ แต่ตัวเลขที่เห็นไม่แน่ใจ เป็นตัวเลข 006 006 เขียนมาแบบนี้ แล้วก็รางวัลที่ได้เป็นทอง 11 บาท ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันในคืนวันที่ 18 ฝันว่าฆ่าคนตาย แล้วคนที่ตายท่านก็ไม่รู้จัก มองหน้าไม่ค่อยชัด แต่รู้ว่าเป็นผู้ชาย ท่านผู้ฝันเกิดวันที่ 23 เดือน 10 พ.ศ. 2536 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ฝันในคืนวันที่ 18 ฝันว่าเห็นคุณพ่อแฟนที่เสียชีวิตไปแล้ว มาที่บ้าน แล้วตำรวจมาล้อมจับท่าน ตำรวจมาแบบพวกที่ควบคุมฝูงชน มีปืนสงคราม แล้วก็วิ่งไล่ยิงคุณพ่อ คุณพ่อกระโดดหนี ตำรวจก็วิ่งตามจนเกลือกโคลนหมดเลย แล้วท่านผู้ฝันก็สะดุ้งตื่น คุณพ่อแฟนเกิด พ.ศ. 2503 เสียเมื่อตอนอายุ 59 ปี บ้านเลขที่ที่ท่านเห็นในฝันไม่แน่ใจ แต่ว่าท่านจริงๆ มีบ้านอยู่สองหลัง บ้านเลขที่ 90/79 และอีกหลังหนึ่งเลขที่ 25 หมู่ 13 สมาชิกผู้หญิงท่านต่อมาค่ะ ฝันในคืนวันที่ 18 ฝันว่าไปจับฉลากที่งานได้รางวัลใหญ่เป็นแอร์สองตัว ใบฉลากขาด แต่ว่าได้รางวัล เห็นหมายเลขบนฉลากคือ 8088 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันในคืนวันที่ 17 ผู้หญิงฝันว่าได้นั่งรถหัวหน้า แล้วท่านพาขับรถเหมือนกับว่ารถจะตกเหว ท่านผู้ฝันร้องตกใจมากเลย แล้วจู่ๆ รถมันก็เหาะขึ้นได้ ทะเบียนรถหัวหน้าจริงๆ คือ 9981 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้ชาย ท่านฝันในคืนวันที่ 18 ผมฝันได้จับศพคนตาย น้ำเหลืองเต็มมือของผมเลยนะครับ ผมเกิดวันที่ 26 เดือน 6 พ.ศ. 2519 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันในคืนวันที่ 18 ฝันว่ามีศาลไม้ทรงไทยอยู่บนตึกสูง มีคนไปกราบไหว้เยอะมาก แล้วตรงนั้นก็เกิดไฟไหม้ที่กระถางธูป แล้วมีคนไปดับไฟ จู่ๆก็มีผู้หญิงใส่ชุดขาววัยกลางคน เอาธูปหนึ่งอันมาให้ท่านผู้ฝันดู ท่านผู้ฝันมองเห็นตัวเลขที่อยู่บนธูป 209 ชัดมาก สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ฝันในคืนวันที่ 18 ท่านหญิงฝันถึงญาติที่เสียไปแล้ว และก็มีอีกคนที่เสียชีวิตแบบที่เรียกว่าตายท้องกลม ทั้งสามคนไม่พูดอะไรในฝัน แล้วก็มีคนหนึ่งในนั้นบอกตัวเลขกับท่าน ในฝันท่านมองเห็นเป็นคุณแม่ ท่านบอกตัวเลขในฝันว่า 608 ความฝันต่อมานะคะ เป็นผู้หญิงฝันในคืนวันที่ 18 ท่านฝันว่ารถหาย หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ในฝันร้องไห้หนักมากเลย ทะเบียนรถที่หาไม่เจอ 2417 สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านผู้หญิงฝันในคืนวันที่ 17 ฝันว่าบ้านโดนคนยิงปืนเข้ามาหนึ่งนัด ลูกปืนทะลุประตูเลย อยู่ที่บ้านเลขที่ 179/181 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ผู้หญิงฝันในคืนวันที่ 18 ฝันว่าเพื่อนชั้นประถมเอารถยนต์ของท่านไปขับ แล้วท่านก็ได้ยินข่าวกลับมาว่า เขาเอารถของท่านไปชนกับอะไรไม่รู้ รถพังยับเยินหมดเลย ทะเบียนรถจริงๆที่เพื่อนเอาไปขับในฝัน ทะเบียน 4102 ความฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันคืนวันที่ 18 ท่านฝันว่าได้เชือดเนื้อหมูก้อนใหญ่ พอตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปเล่าให้แฟนฟัง แล้วก็หันไปเห็นที่บ้านเลขที่ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่ได้ฝัน แต่ท่านมองเห็นจริงๆ แวบๆ เป็น 150 แต่ว่าความจริงบ้านเลขที่ของท่านคือ 160/3 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้ชายฝันคืนวันที่ 17 ผมฝันว่าพี่ชายมาบอกว่าเขาไปเห็นนรกมาสามครั้งแล้ว แล้วพี่ชายยังบอกอีกว่า ถ้าอยากจะเห็นก็ต้องฝึกสมาธิ และอย่าซื้อของเกิน 109 บาทนะ ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันในคืนวันที่ 18 ท่านฝันว่าน้องสาวเสียชีวิต น้องสาวเกิดวันที่ 20 เดือน 6 พ.ศ. 2542 อายุ 23 ย่าง 24 ปี สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ฝันในคืนวันที่ 18 ท่านผู้หญิงฝันว่าท่านได้กินเนื้อคน แล้วต่อจากนั้นก็ยังฝันต่ออีกว่าลอตเตอรี่เลขท้ายที่ออก ท่านมองเห็นตัวเลข 75 สมาชิกท่านต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันในคืนวันที่ 18 ท่านฝันเห็นตัวเลข 909 หรือว่าเป็น 808 ในฝันมองไม่ค่อยชัด และเห็นอีกชุดหนึ่งคือ 50 หลังจากนั้นท่านก็ฝันต่อว่าเห็นสระน้ำสี่เหลี่ยม เห็นงูยักษ์สองตัวชูคออยู่ข้างบนน้ำ ท่านเดินผ่านไปกับเพื่อนผู้หญิง แล้วก็เดินกลับมาอีกครั้งที่สระ เห็นเป็นงูสี่ตัวอยู่ในสระ สมาชิกท่านต่อมานะคะ เป็นผู้ชาย ความฝันสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ค่ะ ผมฝันในคืนวันที่ 17 ฝันว่าได้เป็นทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ ผมใส่ชุดเต็มยศได้นั่งข้างๆ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และเสด็จท่านรัชกาลที่ 10 แล้วก็ยังมีกษัตริย์อีกหลายพระองค์ประทับอยู่ข้างๆ ผมด้วยนะครับ ผมเกิดวันที่ 27 เดือน 4 พ.ศ. 2525 ความฝันและตัวเลขที่นางแมนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ เป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลค่ะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณา เพื่อประกอบการตัดสินใจ ลงทุนซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้นางแมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านค่ะ สุขสมหวังตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ